เปิดร้านแรกๆเลยหลักๆคือเรื่องระบบครับ มันก็เลยเป็นการทำงานที่ซับซ้อนใช้คนเยอะ สาเหตุที่ใช้ BIG POS เพราะว่าหน้าแอปใช้ง่าย มันลดการผิดพลาดของการออเดอร์ การบริการดีมาก น้องเข้ามาเร็วมากติดต่อวันนี้พรุ่งนี้มาเลย สวัสดีครับ ผมอาร์มครับ หรือวีรวัฒน์ ข้าวต้มปลาเก๋าศรีนครินทร์ครับ เดิมทีเลยผมเปิดร้านอาหารอยู่ภูเก็ตด้วยตอนนั้นเป็นโควิดนี่แหละโควิดก็เลยต้องย้าย ร้านอาหารมาอยู่ที่กรุงเทพ เราเคยดูรายการ Iron Chef นะ เราคิดว่าวันหนึ่งเฮ้ยเราอยากจะไปยืนในจุดๆนั้นน่ะ มันเป็นความภูมิใจผมอย่างหนึ่งครับ เปิดร้านแรกๆเลยหลักๆ คือเรื่องระบบครับ คือตอนนั้นระบบร้านยังไม่มี มันก็เลยเป็นการทำงานที่ซับซ้อนใช้คนเยอะ ผมอะลอง search หาข้อมูลในเรื่องระบบร้านหลายค่ายแล้วตัดสินใจค่ายนี้เพราะว่าหนึ่งเลยนะ คือระบบหลังบ้าน การบริการดีมากประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่น้องเขา นำเครื่องเข้ามาสาธิต ในการใช้งานของร้านว่าเป็นยังไงบ้าง น้องเข้ามาเร็วมากติดต่อวันนี้พรุ่งนี้มาเลย สาธิตการใช้งานสาธิตการใช้แอปนำเครื่องเข้ามาให้ที่ร้านดูว่าการทำงานเป็นยังไง ตรงนี้ชอบมากครับ บริการฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับผม แล้วสองคือแอปลูกเล่นหน้าแอปใช้ง่าย การทำ detail ในจอมือถือถือว่าดีครับ มันลดการผิดพลาดของการออเดอร์ อย่างเช่นว่าลูกค้าสั่งออเดอร์ข้าวต้มปลาไม่ใส่กระเทียมเจียว ในแอปตัวนี้สามารถ detail หรือเลือกไป choice ได้เลยว่าใส่หรือไม่ใส่ทำการ pre ได้ รู้สึกว่ามันง่ายขึ้นต่อการทำงานของพนักงาน และในครัวก็ทำงานง่ายขึ้นออเดอร์ชัดเจนลดการผิดพลาดได้เยอะครับ เวลาที่ลูกค้าเช็คบิลแล้วอ่ะใต้ท้ายบิลจะมี QR code ให้ลูกค้าสแกนจ่ายเงินได้เลยครับ และจำนวนเงินในท้ายบิลครับ มันจะตรงกับใน QR code ด้วยครับ ตรงนี้มันลดการผิดพลาดของการลูกค้าใส่จำนวนเงินผิด ลดการผิดพลาดของพนักงาน มันมีความโปร่งใสมากขึ้นผมชอบตรงนี้ครับ อยากให้เชฟท่านอื่นหรือร้านอาหารท่านอื่น ที่กำลังมองหาระบบหลังร้านดีๆ ดูง่ายๆ แล้วก็บริการหลังการขายดีมากเนี่ย อยากให้ลองเปิดใจครับ BIG POS คือคำตอบครับผม